อ่ะโอเค สวัสดีทุกคนที่กำลังหัดเล่นกีตาร์แล้วก็กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับผม ก็วันนี้เรายังอยู่ใน patch ของ D นะครับผมแต่วันนี้จะเป็น D major เซเว่น นะครับผม โอเค เรามาดูกันดีกว่านะครับว่า D major เซเว่น จับยังไง จับง่ายๆครับผมก็คือ D major เซเว่น จะจับใน บาร์ที่สองนะครับผม ก็จับแบบนี้ นิ้ว จับมัน A เลย แต่แค่เลื่อนลงมานะครับผม เอาง่ายดีกว่าเนาะจับเหมือน A เลย แต่เลื่อนลงมาปึ๊บ นี่ A จับแบบนี้ใช่ไหมครับ A เลื่อนไป เลื่อนขึ้นมาแค่เส้นเดียวเอง ไล่นิ้วนาง เส้นที่หนึ่ง บาร์ที่สองทุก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 นิ้วจะอยู่ที่บาร์ที่สองนะครับผมเป็นนิ้วนาง เส้นที่หนึ่งนิ้วกลาง เส้นที่สองนิ้วชี้เป็นเส้นที่สามแบบนี้ อ่า D major เซเว่น นะครับผม ขึ้นไปก็จะเป็น A เห็นไหมครับ ลงมาเป็น D major เซเว่น โอเคครับ มานี้นะครับผม D major เซเว่น เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม